แล้วทำไมเขาไม่ไปทิ้งที่ของตัวเอง
อ่า
อยู่ตรงไหนวะ
ใกล้สวนยางเนี่ยเด้ป้าลอง
แล้วอยู่อยู่แต่พุ่นมันยังนำไปดมบ่
ไม่
เอาก็ทางผ่าน
ตัวเขาก็เอาไปทิ้งก็เห็นตลอด
เดี๋ยวนะ
แล้วอยากให้ถ่ายรูปให้ดูไหมเนี่ย
อ่าเออต้องให้ผู้ใหญ่หลักฐาน
ก็ไม่ได้ถ่ายไปซ้ำเนาะ
เดี๋ยวไปว่าแม่
ขึ้นจนได้เราจะไม่ขึ้น
ขึ้น ชาวบ้านกกอกขึ้นแล้วครับนำทีมโดยเมียผู้ช่วย
อ้าว
แถมนะครับ
มันถูกต้อง
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เรานะครับ
ฉายาให้ตัวกินไก่
เอ้าตัวกินไก่มาแล้วครับ
มันยังไม่สะใจ มันไปกินข้างขยะ
เอา
กินไก่ไม่พอ
อยู่ข้างขยะ
เอาแล้ว
เอาไปทิ้งอยู่ห้วยบางใจไกลถึงสี่ห้าเมตร มันยังไปดม
เอาอีกแล้ว
ไปดมทำไม
อย่าดมอย่าดมอย่าดมหน่อยอย่าดมหน่อย
ไม่ใช่แค่ไปดม
วะ
คนที่พูดนะก็ยังเอาไปทิ้งแล้วมันเอาไปทิ้งทำไม
ตัวเอง
เออทำไมไม่ไปทิ้งที่ของตัวเอง
อ่า
ขยะค่ะเรื่องขยะ
ขยะขึ้นอีกแล้วครับ
ถ้าไม่พูดเขาจะเห็นไหม
โอ้โหจัด
ตัวกินไก่นี่
มาดาม มาดามออกไปนะ
เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
เอามากินทำไม
เอาเปรี้ยวปาก
กินของเปรี้ยวปาก
ขึ้นอีกแล้วนะครับ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
คุณพูดมาก
ใครเป็นคนลุกขยะอยู่ไกลเหรอ
ไม่ ป้าลองถ้าคนคนนั้นพูดนะจะไปฟ้องนะเดี๋ยวเราก็ฟ้องกลับสิเพราะว่าเขาก็ไปทิ้ง
อ่า
ค่อยเห็นตลอดเลยนะเพราะว่าสวนยางค่อยอยู่ตรงนั้นค่อยเห็นตลอดเขาไปนะ
ยางเรามันไม่ไปทิ้งสวนยางมัน
ไม่มีพยาน
บอกถ้าคนนั้นไปฟ้องนะเราก็ฟ้องคืนสิ
เอาอย่างนี้ถ้ารวมตัวกันได้เดี๋ยวเราไปขุดหลุมให้เลยก็ได้
ไม่สวยวันนี้ไม่สวย
ขุดหลุมเลย
ใช่
เนาะ
ใช่
แล้วคนคนนั้นบอกไปฟ้องจะไปฟ้องน่ะ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยว ยายจำลองอยากเดินแบบตัวจนตัวฉันมึงนั่นแหละอยากเดินกูไม่ได้อยากเดินกูไปเดินมาแล้วเว้ย
เอาแล้วของขึ้นอีกแล้วเฮ้ยมันบังเลย
ของขึ้นแล้วครับป้ารองของขึ้นแล้ววันนี้ของ
ยายจำลอง
ที่แกอยู่หน้าบ้านอันนี้ที่สาธารณะใครถ่ายได้หมด
ของขึ้น
เอาภาษาทางได้มั้ง
คำที่หนึ่งนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคชัดเจน
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ครับผมขอบคุณครับโอ้ยโทรมาถึงเวลา
เพราะว่าที่เราไปทิ้งก็เป็นที่
ค่ะสวัสดีขอบคุณนะคะ คลิปนี้สำหรับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่านคอมเมนต์ที่ดีคน
สุวังปริศนาใหม่ คนคนนั้น ใครคือคนคนนั้นเออ
คนคนนั้นพูดก็คือคนนั้น
คนที่รู้คือ
คนคนนั้น
คนคนนั้น
คนที่
คนคนที่เห็น
แต่คนที่ไปถ่ายเพิ่นว่าว่าเป็นนักข่าวไปถ่ายค่ะ
โอ้ยก็คนคนนั้นแหละพาไปถ่ายอีกแล้วล่ะ
คนคนนั้นพานักข่าวไปถ่าย
เออ
เดินเข้าเดินออก
ก็มีแต่คนคนนั้นแหละที่นักข่าวเขาเข้าออกเข้าออกได้น่ะ
เดี๋ยวทางเรานี่เขาว่างี้ได้มื้อเช้า
ยาวไปค่ะ คนคนนั้นนะคะ
ได้ประเด็นใหม่และคนคนนั้น
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะเอาอะไร
อะไรอะไรกันคนคนนั้นอะไร
อย่าเพิ่งนะ
ไม่รู้ครับ
ขึ้นกระทู้ใหม่
ประเด็นใหม่
ตกลงมันคนไหนกันแน่คนคนนั้น
ก็คนคนนั้นแหละ
นี่ เอฟ ซี จำเลย คนไหนว่าก็คือคนคนนั้น จุดยอดได้ เอฟ ซี เฮานี่ว่าไปเราได้เลยเนาะ
ก็เป็นพวงไหนเนาะ
ก็คนคนนั้น
ก็คนคนนั้นน่ะ เจ้าคนนั้นไปทิ้งมาคนคนนั้นใช่ค่อยเห็นตลอดเลยนะ
อ๋อ
แต่
เห็นเหรอ
ผู้ช่วย
เห็น
อ่า
น่ะ
เสียงดังขนาดนี้สิบุเห็นได้ยังไง
ดังเสียงดังฟังชัด เห็น
เออเสียงสูงหรือเสียงต่ำเหมือนเมื่อกี้
นั่นแหละยังสงสัยว่าใครไปฟ้องน่ะก็เลยถามว่าใคร
ช่องผู้ช่วยแทนคะเขาพูดบอกว่า จะมาเดินแบบให้ฟังเรานี่อิจฉาเขาเราเป็นคนอิจฉาเขาเหรอ
เสื้อโหลด
ไม่เรานี่เป็นคนอิจฉาเขาเหรอ
เราไม่เคย
แมน
ว่าให้ฝ่ายเรานี่อกแตกตายให้นอนอยู่บ้านไม่มีงานทำมันว่าเราอะ
โอ้ยใครว่าเราไม่มีงานทำ
เบิ้งในบวม
ล้วนหัวมือ
ไม่ได้ว่างใช่ไหมคะ
ไม่ได้หันมือวางเด้อค่ะ
แล้ว
ใครว่าเราไม่มีงานทำ
ให้พากันนอน
ล้วนทนมือไม่ทนมองไป
มาเด้
อืมเออให้เขาว่าไป
โอ้ยไม่อยากจะพูดว่าแต่ละเดือนนี้ได้รับฉักบาท
ไม่อยากโฆษณา
ไม่อยากโฆษณาเดี๋ยวโฆษณาเดี๋ยวว่า มาม่าจะเกิดได้เออ ไม่อยาก
เดี๋ยวคนคนนั้นอิจฉาไม่ต้องพูดป้าลองอุ้ย
ก็ตอนนี้ก็ไม่เขาว่าฟังเรานี่แล้วเป็นคนอิจฉาเขา
ก็ช่างเขาสิโอ้ยไม่
แต่เรารู้สึกว่า
เขา เขาคิดอย่างนั้นเขาก็เลยคิดว่าเราจะอิจฉาเหมือนเขา
แล้วเรานะตัวอิจฉาก็เขียนบ่เป็นเลยวะ
หวัก
เพราะบ่
สะกดยังไง อิจฉา
อิจฉาไม่เคย เขียนก็ไม่เป็น เพราะว่าในหัวใจเราไม่เคยอิจฉาใคร
เฮ้ย
ต้อง
ไปมาแต่เขาเราว่าบ่ทัน
ความคิดนะไม่เคยมีค่ะ
โอ้ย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 
โอ้
นางเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าลองต้องให้ป้าลองไปสะกดนะ อิจฉาเขียนยังไง
อิจฉา
หรือว่า
อีเชาะ
อิจฉาเป็นแต่อิจฉา
หรือว่าหรือว่าจะไปสอนเด็กชายถาเขียนดีเนาะอิจฉา
เดี๋ยวนี้จะจะจะสอนอย่างนี้
เดี๋ยวตอนเย็นจัดให้นะคะ เด็กหญิงพงสุดาแล้วก็เด็กชายถาวรนะคะ ไปเขียนคำนี้ให้ได้นะคะ อิจฉา
เริ่มละเริ่ม
ค่ะ ได้เลยได้เลย
คือคักคือคัก
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะคล้ายๆ
เด็กหญิงพงสุดาด่วนด่วนด่วนเอาปากกา
นี่นะคะ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไปโกกนะคะ สวัสดีค่ะ